สวัสดีค่ะ
大家好。
新正如意，新年发财。
ซินเจียอยู่อี่ ซินนี้ฮวกไช้
新年大家，新年大家年年有余。
年年有余，年年有余，年年
有
余，年年有余。ขอ
มีเงินทองตลอดปีค่ะ 谢谢大家。
谢谢谢谢อ๋อตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
你好 สวัสดีครับ 祝大家马到功成 马到功成 ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในปีม้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ แล้วแบ่งให้ผมด้วยนิดนึงนะครับ ครับเสียเสียขอบคุณครับ
谢谢谢谢。